สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ จอห์น สโตนยอมรับปรารถนาที่จะต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากรับใช้สโมสรมา 6 ปี ในฤดูกาลปี 2016 แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำให้จอห์น สโตนเป็นกองหลังที่แพงที่สุดเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลรองจากดาวิด ลุยส์ ด้วยการเซ็นสัญญามูลค่า 47.5 ล้านปอนด์ ระหว่างที่เขาอยู่ที่เอติฮัดสเตเดียมจนถึงตอนนี้ มีผู้เล่นไม่มากที่เจอสถานการณ์ขึ้นๆลงๆมากกว่านักเตะทีมชาติอังกฤษ ในขณะที่อดีตผู้เล่นของเอฟเวอร์ตันมีความครบเครื่องในการเป็นกองหลังตามแบบฉบับของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาพยายามดิ้นรนที่จะปรับตัวให้เข้ากับทีมในการเดบิวต์ของเขา แม้ว่าจะแสดงให้เห็นการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดในช่วงฤดูกาลเซนจูเรียนในตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีรายงานว่าจอห์น สโตนกำลังมองหาทางออกในช่วงฤดูร้อนปี 2020 การตัดสินใจที่จะอยู่ต่อและต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาจากผู้เล่นทำให้อาชีพการงานของเขาเปลี่ยนไป ในฐานะผู้เล่นปัจจุบันที่มีประสบการณ์มากที่สุดคนหนึ่งของทีม จอห์น สโตนได้ไตร่ตรองถึงช่วงเวลา 6 ปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มันยากที่จะคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะคุณเคลื่อนไหวอยู่เสมอ คุณมักจะคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป และคุณต้องการมากกว่านี้และปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น เขากล่าวในการให้สัมภาษณ์กับไซมอน บรัชโควิชจาก Manchester Evening News จอห์น สโตนพูดต่อไปว่า คุณไม่มีเวลาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือใช้เวลามากคิดเกี่ยวกับมันเพราะสิ่งต่อไปอยู่ตรงหน้าของคุณ 7 ปีที่อยู่เอติฮัดเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ในการต่อสู้เพื่อจุดสูงสุดตลอดเวลานั้น และผมหวังว่าผมจะสามารถอยู่ต่อไปได้อีกหลายปี มันคือที่ที่ฉันรัก ฉันรักผู้คน ฉันรักสโมสร และฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เป็นไปได้ในทุกวัน และทำงานและพยายามประสบความสำเร็จที่ถูกใจ และน่าพอใจมากขึ้น เพราะทุกคนดีกับฉันที่นั่นและยังคงดำเนินต่อไป ชาวอังกฤษกล่าวเสริมว่า คุณมีขึ้นมีลงและในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มันก็เป็นคำพูดเก่าๆที่ว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ การชูถ้วยรางวัลและความเต็มใจของผู้เล่นและทีมที่จะพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอ มันขึ้นอยู่กับความคิดของผู้ชนะ แรงจูงใจจากการชูถ้วยรางวัลและความรู้สึกนั้นแข็งแกร่งขึ้น และคุณต้องการทำซ้ำและผลักดันสิ่งนั้นต่อไป เมื่อมันไม่หลุดออกมา มันก็เจ็บ และคุณใช้มันเพื่อกระตุ้นให้ตัวเองไปต่ออีกครั้ง ดูเหมือนว่าจอห์น สโตนจะเติมเต็มศักยภาพของเขา และยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้หากพวกเขาต้องการสนุกกับฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งในช่วงเวลานี้ หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงปล่อยให้ราฮีม สเตอร์ลิงย้ายมาเชลซีในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่เคยให้การรับประกันกับผู้เล่นคนใดเกี่ยวกับเวลาที่พวกเขาจะได้รับ เป็นผลให้ทั้งสโมสรและผู้เล่นตัดสินใจแยกทางกัน ในขณะที่นโยบายการหมุนเวียนที่คาดเดาไม่ได้ของผู้จัดการทีมชาวคาตาลัน และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน สมัยที่เขายังคุมสโมสรอย่างบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิก ก่อนหน้านี้เป๊ป กวาดิโอลาเขาเลือกที่จะไม่มีชุดผู้เล่น 11 ตัวจริงในใจ ในขณะที่เขาเลือกผู้เล่นตามคู่ต่อสู้ที่จะพบกัน นอกจากนี้เป๊ป กวาดิโอลายังจำเป็นที่จะต้องจัดการเวลาของทีมในสโมสร โดยอย่างยิ่งเฉพาะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ อีกหนึ่งเหตุผลที่เห็นได้ชัดคือโค้ชปรารถนาที่จะให้ผู้เล่นของเขาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อลดความเป็นไปได้ที่ความพอใจจะคลืบคลานเข้ามาในทีม จอห์น สโตนซึ่งอยู่เอติฮัดสเตเดียมมาตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนปี 2016 คุ้นเคยกับนิสัยของเป๊ป กวาดิโอลาในการสับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นักเตะทีมชาติอังกฤษเปิดเผยว่า สิ่งสำคัญที่เรามีคือความเชื่อใจให้กับทีม เราทุกคนรู้ดีว่าทุกคนจะมีบทบาทสำคัญในทีมของเรา ชัดเจนว่าเราทุกคนต้องการลงเล่นทุกสัปดาห์ แต่ในขณะเดียวกันเราทุกคนรู้ว่าผู้จัดการทีมใช้พวกเราทุกคนในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน และกับทีมต่างๆ เพราะเราทุกคนมีคุณสมบัติส่วนตัวที่แตกต่างกันไป ซึ่งดีกว่าสำหรับบางทีมหรือผู้เล่นอะไรก็ตามที่อาจเป็นเช่นนั้น สโตนกล่าวต่อ เขาทำให้เรายืนหยัดและช่วยให้เราต่อสู้และปรับตัวเข้าหากัน แต่บางสิ่งที่พิเศษคือเรามีเพียงหน่วยป้องกันที่เราทุกคนต้องการให้กันและกัน ทำได้ดีถ้าอีกฝ่ายกำลังเล่นอยู่ นั่นพิเศษมากเมื่อคุณต่อสู้ในทุกการแข่งขัน จากการที่จอห์น สโตนมีประสบการณ์กับเป๊ป กวาดิโอลาในการย้ายทีมเป็นการส่วนตัว เขาจึงตระหนักดีถึงมาตรฐานที่สโมสรต้องการเพื่อลงเล่นให้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นประจำ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด